ประกรณ์กลับมาที่ร้านอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีผู้หญิงคนนั้นตามมา เขายืนอยู่หน้าเตา จ้องขิมด้วยสายตาหนักแน่น ขิม เราขอโทษ วันนั้นเราไม่ควรเงียบ แต่เราตกใจ เราไม่คิดว่าเขาจะตามมาถึงร้านเธอ ขิมหลบตา ไม่กล้าพูดอะไร เพราะความเจ็บยังแน่นอยู่ในอก ประกรณ์พูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงที่สุด เราชอบเธอ ชอบมาตั้งแต่วันแรกที่เธอยิ้มให้ตอนยื่นกะเพราหมูกรอบมาให้ ผู้หญิงคนนั้น เขาไม่ใช่ภรรยาเราอีกแล้ว เราหย่ากันตั้งแต่ปีที่แล้ว ขิมชะงักแต่ความกลัวยังคงอยู่ แล้วทำไมเขาถึงพูดว่ามีสิทธิ์ในตัวคุณ เสียงของขิมสั่นจนตัวเองยังตกใจ ประกรณ์ถอนหายใจ เพราะเขาอยากให้เรากลับไป ทั้งที่ตอนนั้นเขาทิ้งเราไปหาผู้ชายคนอื่น เขารู้ว่าเรายังโสด ยังทำงาน ยังสู้ชีวิตอยู่คนเดียว เขาคงคิดว่าเราจะกลับไปง่าย ๆ แต่เราบอกเขาแล้ว เราจะไม่รักเขาอีก และเราไม่อยากให้ใครในตลาด มาทำร้ายเธอเพราะอดีตของเรา ขิมนิ่ง หัวใจเหมือนถูกปลดล็อก แต่ยังไม่กล้ารับความรู้สึกทั้งหมด จนวันหนึ่ง คนที่เปิดความจริงทั้งหมดกลับไม่ใช่ประกรณ์แต่เป็นแม่ประกรณ์ที่เดินเข้ามาที่ร้าน หญิงสูงวัยในชุดผ้าฝ้ายสะอาด ถือถุงผลไม้ วางลงบนโต๊ะอย่างอ่อนโยน เธอมองขิมด้วยสายตาที่อบอุ่นที่สุด ลูกแม่ เขาหย่ากันนานแล้วนะ หนู แม่รู้ว่าเรื่องมันไม่ดี แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับมาเพราะเขาไปมีผู้ชายใหม่ แล้วเขาก็ทิ้งลูกชายแม่ไว้กลางทางอีกครั้ง ทั้งที่ประกรณ์ไม่เคยทำร้ายเขาเลยสักนิด แม่ไม่อยากให้ลูกชายแม่ ต้องเริ่มใหม่กับใครที่ไม่จริงใจอีกแล้ว แม่จับมือขิมกุมไว้อย่างอ่อนโยน หนูขิม แม่เห็นแววตาประกรณ์เวลามองหนู มันไม่ใช่แววตาของคนที่เพิ่งอกหัก แต่มันคือแววตาของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเริ่มรักใครสักคนอย่างจริงจัง ถ้าหนูจะให้โอกาสเขา แม่เองก็ฝากลูกชายแม่ไว้กับหนู ขิมน้ำตาคลอ ประกรณ์เดินเข้ามาพอดี เขามองขิมด้วยความจริงใจ เหมือนวันแรกที่เจอกัน ขิม เราอาจมีอดีตที่ไม่ดี อาจเคยเจ็บ อาจเคยพัง แต่ถ้าวันนี้เธอให้โอกาสเรา เราสัญญา ว่าเราจะรักเธอให้ดีที่สุด และจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอได้อีก เสียงกระทะดังฉ่า เหมือนสัญญาณเริ่มต้นบทใหม่ ขิมยิ้มทั้งน้ำตา ค่อยๆ พยักหน้า และในที่สุดแม่ค้าอาหารตามสั่ง ห้าสิบ บาท ก็ได้จับมือเจ้าของกิจการ ด้วยหัวใจที่เลือกกันอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะบางครั้งรักแท้ไม่ได้เริ่มจากความหรูหรา แต่อาจเริ่มจากร้านเล็กๆ หน้าตลาด ที่มีแค่ความจริงใจเป็นทุนสำคัญที่สุด